สวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับอยู่ผมอาจารย์โน้ตเหมือนเดิมนะครับนะวันนี้ก็เอากีตาร์อีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็น Tige Rogen นะครับนะรุ่นนะครับ T1 นะครับนะตัวนี้เป็นทรงนะครับนะ OMC นะครับเป็น OM แล้วก็ Cut Away นะครับซึ่งตัว body เนี่ยนะครับนะมันจะเล็กกว่าตัว GA นิดหนึ่งนะครับนะจะเป็นทรง OM นะเป็น Cut Away ก็ไม่ค่อยเจอบ่อยนะครับไม่ค่อยเจอบ่อยก็เวลาเล่นเนี่ยเหมือนน้องๆผู้หญิงเล่นหรือคนที่เพิ่งเริ่มเล่นกีตาร์เนี่ยมันเล่นแล้วมันจะตัวนี้มันจะแบบมันโอบสบายเล่นสบายมือนะครับนะมันเล่นแบบเขาเรียกว่ามันสบายมือกว่าพวก GA อะไรพวกนี้นะครับนะอ่ะคราวนี้นะครับเจ้าตัวนี้นะครับนะก็สเปคนะครับสเปคเนี่ยมันจะเป็น Solid Top Sitka Spruce นะครับนะแล้วก็ Back Side เนี่ยนะครับนะจะเป็น Mahogany นะครับนะซึ่งที่ร้านเนี่ยตอนนี้นะครับเรามีอยู่ 3 สีด้วยกันนะครับนะจะมีสีดำนะครับแล้วก็มีสีแดงนะครับนะอีกสีหนึ่งก็เป็นสี YL เป็นสีวินเทจเหมือนสีไม้นะครับเป็นสีไม้ที่ย้อมเหลืองนิดหน่อยนะครับนะซึ่งสเปคตัวนี้นะครับนะก็ดีเลยนะครับนะเป็น เนี่ยครับตัว fingerboard เนี่ยเป็น ebony นะครับนะ head plate ประมาณนี้นะครับนะแล้วก็ตัว bridge พวกนี้เป็น ebony หมดนะครับนะแล้วก็ตัวนี้นะครับนะก็ คอจะเป็นลักษณะนี้นี่คอแบบนี้เห็นไหมลูกบิดก็ดีนะครับ หมุนเลื่อนมือเลยนะครับนะซึ่งตัวนี้จะมีอยู่ 3 สีด้วยกันนะครับนะซึ่งนะครับนะเสียงเนี่ยต้องบอกว่านะครับเสียงมันเป็นกีตาร์ที่เสียงใช้ได้เลยนะเสียงดีเลยกับราคามันเนี่ยนะครับนะ เนี่ย ให้ฟัง เห็นไหมถ้าเล่นอย่างเช่น เห็นไหมนะครับพวกนี้เสียงครับโอ้กริ้งเลย เนี่ยเสียงประมาณนี้นะครับนะผมว่ามันเล่นได้ทุกแนวเลยนะครับนะซึ่งนะครับนะตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับ 5,900 บาทนะครับเสียงต้องบอกว่าเสียงมันเหมือนตัวรุ่น Mountain Rose Series เลยนะครับนะก็เราขายอยู่ประมาณ 9,000 เนาะแต่ว่า Mountain Rose Series เนี่ยคือพวกลายมันจะเยอะหน่อยลายจะเยอะหน่อยนะมันแพงค่าลายนะแต่ตัวเนี้ยต้องบอกว่าหากีตาร์เสียงดีๆสักหนึ่งตัวนะก็ตัวเนี้ยนะครับดีมากนะครับนะดีมากก็ set up จากโรงงานก็คือเล่นง่ายอยู่แล้วนะครับนะเดี๋ยวที่ร้านเนี่ยจะมา set up ให้อีกทีให้มันง่ายขึ้นยิ่งขึ้นนะครับนะตัวนี้นะครับนะTige Rogen นะครับรุ่นนะครับ T1 นะครับตัวนี้เป็น OMC นะตอนนี้ที่ร้านเรามีอยู่ 3 สีด้วยกันนะมีสีดำโปรทำรีวิวนะครับนะก็แล้วก็มีสีไม้เป็นสีวินเทจเนาะมันจะเป็นสีไม้ออกเหลืองๆนิดนึงนะครับแล้วก็สีแดงมี 3 ตัวนะครับอ่ะเอาเป็นว่านะครับนะใครชอบตัวไหนก็ทักเข้ามาแล้วกันนะครับนะก็เดี๋ยวรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบมีขายเรื่อยๆนะครับนะผมว่าตัวนี้ใช้ได้กับราคาขนาดนี้นะครับนะอ่ะโอเคในคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ